สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อ เช้านี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เตรียมส่งสินค้านะครับ อันนี้ไปส่งเองนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดเลยครับผม นะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด สามแถวขาอิสระนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรเท่าไหร่หนึ่งเมตรห้าสิบหกสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ เอ่อหกสิบห้าเซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขาอิสระนะครับ จานคู่ลูกปืนใบขี้เมาครับ สามแถวนะครับ สามแถว ราคาสามหมื่นสามพันบาทนะครับผม สามหมื่นสามพันบาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ขากบคู่ด้านหลังนะครับ เป็นขากบคู่ด้านหลัง นี่ครับ ขากบ กบดินให้ไปกบข้าวโพด ตรงนี้ก็เป็นถัง ถังหยอดข้าวโพดนะครับ มีถังปุ๋ย นะครับ จะมีจานสองแบบให้นะครับ จาน สามหุ่นครึ่งกับจานสี่หุ่นนะครับ ให้ลูกค้า มีถังนี้ สามหุ่นครึ่งนะครับ เราต้องหาจานสี่หุ่นไปแถมลูกค้านะครับ ตัวนี้จะออกสองสองรูนะครับ ปุ๋ยทางปุ๋ย ตัวนี้ออกออกหนึ่งรูนะครับ ทางปุ๋ยไปถังสแตนเลสใหญ่นะครับผม นี่ครับรถ เตรียม จัดส่งนะครับ ก็เตรียมจัดส่งล้อเหล็กให้ลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่งล้อเหล็ก ใส่รถไถนาเดินตามวงล้อขนาด เอ่อยี่สิบแปดนิ้วนะครับ ใบใบห้านิ้วนะครับ ราคา หกพันหกร้อย นะครับ ส่งให้ลูกค้า ลูกค้าเอาสองสีครับ เอาสีเขียวแล้วก็สีส้มนะครับ สลับกัน วงสามสิบก็มีครับ วงสามสิบใบห้านะครับ ราคา แปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับผม ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ